ผู้ว่านครสวรรค์และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เดินเยี่ยมชมตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์เดือนละครั้งหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดร.ชุติพร เสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางณภัส สื่อสุนทรานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เดินเยี่ยมชมตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์เดือนละครั้งของจังหวัดนครสวรรค์ภัณฑ์พร้อมเลือกซื้อสินค้าที่แต่ละอำเภอนำมาจำหน่ายรวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปทั้งของวิสาหกิจชุมชนและเกษตรกรเครือข่ายต่างๆมากมายซึ่งเป็นการช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการตลอดจนสมาชิกกลุ่มต่างๆทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดรวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อสินค้าชุมชนที่ดีที่สุด จากฝีมือคนไทยตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนที่สนใจมาร่วมซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก ตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์จัดเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลสู้นโยบายสำคัญ สิบ ประเด็นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้รวมถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการต่อลาดและการจำหน่ายมุ่งเน้นการลดรายจ่ายสร้างรายได้ลดความเหลื่อมล้ำโดยมีเป้าหมายคือการเติบโตเศรษฐกิจฐานรากการพัฒนาทางสังคมประชาชนมีความสามัคคีมีรายได้และมีความสุขการจัดตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์เป็นประจำทุกเดือนในวันประชุมคณะกรรมการจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งกำหนดระยะเวลาจำหน่าย เจ็ดนาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกา ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์